อันนี้ขึ้นง่ายๆเลย แล้วก็ล้มจนได้ อุ้ย เกือบไป นะครับ มันใจละวัน เสาร์ครับ พี่น้อง สวัสดีเช้าวันเสาร์หลังสงกรานต์ครับชาวโลก พบกับ ช่องลุงแหวง ตูดเหล็ก แอลคนอายุหกสิบ บาได้แอลฟังตาย ก็ห่างหายกันไป หลายวันนะครับไม่ได้ลงคลิป ด้วยปัจจัย หลายๆอย่าง จตุปัจจัยเครื่องถวาย ไทยทานทั้งหลายเหล่านี้มันขาดครับ <laughs> ก็เลย ก็เลยไม่มีเวลาได้ลงคลิป มัวแต่ หาเงิน แต่หาเงินก็ได้วันละนิดวันละหน่อย เกือบไม่พอจะแดรกแล้วครับ วันนี้ ว่างๆครึ้มๆพอดีมี มีเอ่อ ต้นไม้ ต้นพยุง จะเอาขึ้นไปปลูกที่ บนดอย อันนี้เรียกว่าบนดอยเขาไผ่ มีพันไม้แต่ไม่มี ที่ดินของตัวเองได้ได้ปลูก ก็เลยจำเป็นต้อง เสียดายมันครับถ้าเอา ไว้ก็ มันจะตาย ก็เลยเอาลองขึ้นไปปลูกที่เอ่อ จะเอาไปปลูกไว้ที่ ยอดเขาไผ่ นี่ฮะ จริงๆก็เอาไปปลูกไว้หลายต้นละ วันนี้ว่า จะขึ้นไปดูอีกหน่อยหนึ่ง พอดีช่วงนี้ ปีนี้ก็แปลก เดือนเมษายนแต่แถว ชลบุรีบางละมุง ฝนตกชุก ก็เลยว่าจะลองเอาขึ้นไปปลูกดู เนาะสี่ห้าต้น มันเกือบโตแล้วเนี่ยเพาะพันธุ์ไว้ เก็บไว้นานแล้วแต่ไม่มีที่จะปลูก ขึ้นไปคนเดียว นะ วันนี้จะ พาเจ้า แวนแวน ขึ้นไป อากาศก็ ครึ้มๆนะครับ มืดแล้วไม่รู้ทางเขาไผ่ฝนจะลงไหมมืดมาแล้วไปครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนอีกทีนึง ผ่าน ป่ายางของ ชาวบ้านขึ้นไป ไม่รู้เป็นของชาวบ้านหรือของนายทุนนะ โอ้โห เส้นทาง ฝนตก น้ำเซาะ เส้นทาง เป็นร่องลึก นี่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยถ้าไม่ใช่โฟร์วินนี่หมดสิทธิ์ขึ้นมานะครับ ค่อยไปเรื่อยๆ อย่าทำให้เสียวครับอย่าทำให้เสียว เว้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว นี่ครับ ที่เขาเรียกว่าเนินเกือกม้า อืม มีชาวบ้าน มาบุกรุกปลูกมันสำปะหลังอยู่แถวๆนั้น ที่มีปัญหากัน บริเวณเนินโน่นบางๆต้นไม้ ที่ลุงแหวงเคย ล้มเคยเอา เวฟร้อยยี่สิบห้าขึ้นมาแล้วก็ล้ม นู่นครับโอ้โหมอง มองเหมือนไม่ชัน แต่โคตรชันเลย ไปไปต่อเดี๋ยวกลับลงมาจะขึ้นไปดูอีกทีนึง ทางไหนดีทางไหนดีซ้ายสุด อุ้ย เกือบไป อ่า โอเคไปต่อได้ เกือบแล้วลุงแหวงเกือบอีกแล้วโอ้โหทาง ไปต่อยาวๆไปต่อยาวๆ ต่อยาวๆไปเลย โอเครอดแล้ว นี้อีก โอเค จะลงทางไหนดี ลงทางซ้ายหรือทางขวา ลงทางซ้ายก่อนดีกว่า เพราะปกติจะลงทางซ้ายตลอด อ่า รถไม่ได้บรรทุกหนักก็โอเคมาได้ง่ายๆ ถ้าบรรทุกของมาก็ จะลำบากนิดนึง จะมีคนขึ้นมาไหมเนาะวันนี้วันเสาร์ มืดครึ้มมาอีกแล้วขอปลูกต้นไม้ให้ฝนลงมาเนาะ จะได้ ต้นไม้จะได้รอดจะได้ไม่ตาย โอเค โอ้โห มีแทงนงแทงน้ำ พร้อม อืมไม่รู้เขาจะมาทำอะไรเนาะ จอดตรงนี้ก่อนดีกว่า อ่ามาถึงแล้วอ้าวกลุ่ม สามสี่คนเมื่อกี้ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะ เที่ยวกันเที่ยวกัน ขึ้นมาเส้นไหนเส้นนี้เหรอ ตรงนี้พอดีเลยต้นนี้ ครับ ต้นพยุง เพาะ เพาะไว้เป็นปีแล้ว วันนี้ ขึ้นมาปลูกซะหน่อย ปึ๊บ อืมไม่มีน้ำมาลด โอเค ปลูก ปลูก เสร็จแล้วก็ เอาคาถากำกับ เสียหน่อยเนาะเหมือนคาถาที่คนขับสิบล้อเขาเขาท่องไว้อะ เราก็เอามาประยุกต์ใช้กับต้นไม้ โอม พุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตาไอ้พวก ชอบ ตัดไม้ทำลายป่า จงมองไม่เห็นจงมองไม่เห็น <laughs> แล้วถ้า ใส่คาถาสาปแช่งไปด้วย คนไหนขึ้นมา ลักลอบตัดไป ขอให้มันมีอันเป็นไป สาธุโอ้เพียง <laughs> คาถาอะไรวะเนี่ย คาถาไม่เป็นไม่ประติดประต่อเลยมันจะขลังไหม ไป ไปหาที่ปลูกกันต่อ ตรงไหนดี ตรงไหนที่มันจะรอดปลอดภัย ตรงนี้ บริเวณ บริเวณนี้ก็เคยเอาขึ้นมาปลูกอยู่ สามสี่ต้น ไป ลองไปหาดู ปลูกไว้ตรงไหนมั่งแต่ที่แน่ๆจำได้ตรงนี้ ต้นนี้ ต้นนี้รอด ใช่ไหม ต้นนี้ก็รอดหนึ่ง ต้นนี้หนึ่งต้นเอ๊ะต้นนี้ ต้นนี้ไม่ใช่ไม่ได้เอามาปลูก แต่เอามาปลูกไว้ แถวนี้ ไม่รอด ปลูกไว้แถวแถวนี้ ขนาดเอาไม้ปักไว้แล้วนะ โดนรถ โฟวิวเหยียบเอา เรียบร้อย ต้นนี้คงไม่ใช่ ทีเดียวคงไม่โตขนาดนี้ เอาไปปลูกบริเวณนู้น ไม่รอด ตอนนี้ก็ไม่รอด โดนรถขึ้นมาเหยียบตายหมด มันมันอยู่ใกล้บริเวณที่กางเต็นท์นะ ส่วนมากพวก ที่เอารถ โฟวิวขึ้นมาก็ มากลับรถตรงนี้มั่งอะไรตรงนี้มั่งเหยียบ ตายหมด ไม่รอด เอามาแอบไว้ตรงนี้น่าจะรอดนะ นี่ต้นอะไรวะอันนี้ก็เพิ่งน่าจะเพิ่งเอาขึ้น เอาขึ้นมาปลูกนะเนี่ย รถออฟโรดมันชอบเปิด เส้นทาง ใหม่ๆเปิดเส้นทางใหม่ต้นไม้เราไปปลูกไว้ตรงไหนก็ โดนรถเหยียบหมด นี้เราลอง หาที่ใหม่ มาปลูกบ้างสิ ดูว่าจะรอดไหม โอเคต้นหนึ่ง บริเวณนี้น่าจะรอดจาก รอยล้อรถนะ โอ้ ดินดำดีด้วย ดินก็ดำดีด้วยสุดยอดเลย นี่ ต้นนี้ โอเค อ่า นี่ รอดอยู่นะเดี๋ยวมันโตไปเดี๋ยว สิบยี่สิบสามสิบปี ไม่ถึงมั้ง พลาสติกนี่มันก็ ย่อยสลายของมันตัวเอง โอเค เดี๋ยว เสาร์หน้ามาดูอีกทีนึง อ้าว เหลืออีกต้นหนึ่ง หาที่ปลูก ตรงจุดไหนดี นี่เป็นทางเดิน ทางคนเดิน มีรอยล้อรถด้วย ล้อมอเตอร์ไซค์ด้วย อืมมันไปทุกที่ที่มีทางจริงๆเลยนะพวกเอนดูโรเนี่ย ไปได้หมดนะ เราลองหา ที่ปลูกอีกสักจุดสิแถวๆนี้ เออ ตอนขุดหลุมก็ ตอนขุดหลุมก็ กำกับคาถาไปด้วยเลย โอม พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็นต้นไม้ที่ข้าปลูก เออ คราวนี้เราก็ลอง เดินมาดู เดินหาดูต้นที่เราเคยปลูกไว้ เมื่อเดือน ปลายปลายกันยา ช่วงปลายเดือนกันยา ปีที่แล้ว เอามาปลูกไว้แถวนี้อีกต้นหนึ่ง เคยขึ้นมาดูรอบหนึ่งแล้วตอนนั้นมัน อยู่รอดปลอดภัยนะ แต่คราวนี้ มันจะรอดไหม โอเค ยังรอดครับนี่ครับต้นที่ลุงแหวงเคยเอามาปลูกไว้ ต้นพยุง แต่ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ได้กำกับคาถาไว้นะตอนนั้นยังไม่มีคาถา มันแต่มันก็ยังรอด คราวนี้ก็ ในเมื่อมันรอดแล้วเราก็กำกับ คาถาไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอมพุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตา เจ้าจงรอดเจ้าจงรอดต้นไม้ต้นพยุงของลุงแหวงที่เอามาปลูก ขอให้ รอดปลอดภัย จากพยันตรายทั้งหลาย <laughs> โอ้ย กำกับคาถาไปด้วยหัวเราะไปด้วยมันจะขังไหมเนี่ย ขังสิเนาะยังไงมันก็ขัง นี่ครับ อันนี้เขาเรียกเนิน เนินเอนดูโร กลุ่มเอนดูโรเขาขึ้นมาจัดแต่ง ให้มันสวยงามแล้วช่วยกันขึ้นมาดูแล อยู่ ด้านล่างของเมือง พัทยา นาจอมเทียน ด้านนี้ ฝั่งบางสะเลนาจอมเทียน สัตหีบ จุดนี้น่าจะพัทยา เออขึ้นมาสูงๆอย่างนี้แล้วก็ งงเหมือนกันนะตรงไหนเป็นตรงไหน อ๋อถูกแล้วล่ะตรงนี้พัทยาตรงนั้นอ่างเก็บน้ำมาประชัน ฝั่งนู้น แถวบางพระบางสะเล ศรีราชา ต้นสุดท้าย ถึงแล้วนะเนี่ย ต้นสุดท้ายแล้ว ทาง ทางลงที่เราขุดหลุมไว้ อ๋อนี่ เจอแล้ว โอเคครับทั้งหมดทั้งมวลก็ห้าต้น เรียบร้อย เสร็จภารกิจ กำกับคาถาซะหน่อย โอมพุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตา ไอ้ผู้ไม่ประสงค์ดีจงมองไม่เห็นจงมองไม่เห็นต้นไม้ที่ลุงแหวงปลูก โอมเพียง นี่ครับเอาต้นไม้ขึ้นมาปลูก แล้วเราก็ได้วิวเป็นของแถม เดือนนี้เป็นเดือนพิเศษ เดือนเมษา แต่วิวทิวทัศน์สุดยอดเขียวไปหมดเลย โอเคนะครับได้เวลาก็ปลูกต้นไม้เสร็จแล้ว ก็จะลงไปละ พอดีก็มาเจอกลุ่ม ชมรมกลุ่มรักเขาไผ่ด้วย ก็สนทนากันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ ถ่ายภาพไว้ เพราะตอนนั้นแบตเตอรี่หมดพอดี <laughs> มืดฝนมาแล้ว อืม นู่น ฝนน่าจะมาแล้วทางโน้น อ่ะ เอาวิวสามร้อยหกสิบองศาไปดูก่อนแล้วกัน นู่นก้อนนั้นมืดมาแล้ว ไปก่อนดีกว่า ได้เวลาลงกันแล้ว ไป ลงมาหนึ่งขึ้นก็หนึ่งนะครับ ร้อยสาห้าแรงมันน้อย เนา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 เบาเบาเบา เบาเป็นเบาเบา เบา เบาเป็นเบา โอ้โหตรงนี้โคตรชันเลย ขึ้นลงทีไรเสียวทุกที ได้เสียวทุกที ขึ้นลงทีไรก็ได้เสียวทุกที โอ้ยอย่างชันเลย โอ้ โหขึ้นง่ายๆเลย แล้วก็ล้มจนได้ ประจำเลย ไม่รอด มาตายที่เนินเกือกม้าอีกจนได้ เนินเกือกม้าอีกแล้วครับ ประจำเลย โอ้ มันยังไงวะ ว่าจะไม่ล้มประคองจะไม่ให้ล้มแล้วนะ ล้มอีกจนได้ครับลุงแหวง อ่า ตอนนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วไม่มีใครมาช่วย อืม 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 ทางก็ไม่ได้ยากสักหน่อย ล้มอีกจนได้ ถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยไว้ก็ เสียหาย ตัวนี้ช่วยได้เยอะ หาเรื่องอีกแล้วลุงแหวง นั่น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  นั่น นั่น ลุงแหวงหาเรื่องอีกแล้ว อืม ครับ แล้วก็จบภารกิจเอาต้นไม้ไป ปลูกบน ดอย เขาไผ่จำนวน ห้าต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มอเตอร์ไซค์ก็ ล้มอีกตามเคย ไม่ล้มก็ไม่ใช่ลุงแหวงตูดเหล็กแล้วครับ งานนี้ เดี๋ยวจะเสียยี่ห้อลุงแหวงตูดเหล็กหมด <laughs> ท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูช่องลุงแหวงตูดเหล็กมาจนจบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆชาวโลก ห้าสิบ กว่าคนที่ ติดตาม ช่องลุงแหวงตูดเหล็กอย่างเหนียวแน่นมาตั้งแต่ต้นไม่ทอดทิ้งกันไปไหน ขอขอบคุณ มากๆเลยครับ และ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ ก็อย่าลืมกด ติดตามกด ซับสไครบ์ กด แชร์ช่องลุงแหวงตูดเหล็กด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ